ผู้ว่าโคราชนะครับใจถึงรับบทเป็นหัวหุ่นให้ผู้ติดยาโชว์ฝีมือตัดผมหลังได้รับการบำบัดและฝึกสอนอาชีพในกิจกรรมส่งเสริมอาชีพแก่ผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดและกิจกรรมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัยครับ ที่โรงเรียนรักเมืองไทยหนึ่งตำบลบ่อปลาทองอำเภอปักธงชัย นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในกิจกรรมส่งเสริมอาชีพแก่ผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดและกิจกรรมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย เพื่อเป็นการส่งเสริมวินัยจราจรและปลูกฝังจิตสำนึกด้านความปลอดภัยในการใช้รถจักรยานยนต์สร้างความตระหนักรับรู้ส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัยให้กับประชาชนตลอดจนเพื่อความช่วยเหลือให้กับผู้ป่วยยาเสพติดนะครับสามารถเปลี่ยนทัศนคติด้วยการลดละเลิกและไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้ต่อไป ทั้งนี้นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้ร่วมเป็นหัวหุ่นใช้บริการตัดผมโดยช่างที่เคยเป็นผู้ติดยาเสพติดและได้รับการบำบัดฟื้นฟูทางร่างกายและได้รับการฝึกสอนอาชีพจนสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ที่เคยเสพติดยาเสพติดอีกด้วย
ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาก็บอกว่ารู้สึกดีใจที่ได้ใช้บริการช่างตัดผมที่ได้รับการบำบัดและฝึกสอนอาชีพจนสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติและไม่หันกลับไปพึ่งพายาเสพติดอีกซึ่งจะเห็นได้ว่ากิจกรรมการส่งเสริมอาชีพให้กับผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูยาเสพติดเป็นกิจกรรมที่ให้โอกาสให้กำลังใจให้อาชีพและช่วยเหลือผู้ที่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีความยั่งยืนในการประกอบอาชีพอย่างไรก็ตามนะคะทั้งสองกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมส่งเสริมอาชีพแก่ผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดและกิจกรรมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัยทางจังหวัดก็ได้มีการส่งเสริมและรณรงค์ให้เกิดขึ้นจริงทั้ง สิบสาม อำเภอของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ว่าก็เป็นหัวหุ่นนะคะ
ครับ
ให้ผู้ที่เคยติดยาเสพติดเนี่ยที่เข้ารับการบำบัดเรียบร้อยแล้วได้โชว์ฝีมือหล่อเชียวนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็นี่แหละค่ะเป็นการให้โอกาสคนนะคะให้เขากลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติคืนคนดีสู่สังคมต่อไป
ครับ